สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำในส่วนของหน้างานของชั้นเรียนนะครับ ซึ่งหน้านี้นะครับก็เป็นหน้าที่รวมงานของชั้นเรียนนะครับ จะรวมไปตั้งแต่ใบความรู้นะครับ แล้วก็ชิ้นงานต่างๆนะครับ แล้วก็ การสร้างหัวข้อหรือหน่วยการเรียนรู้นะครับ ซึ่ง ในชั้นเรียนหนึ่งเนี่ยในวิชาหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายหัวข้อหรือหลายหน่วยการเรียนรู้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดเนื้อหาในชั้นเรียนของเราเนี่ยให้ออกแบ่งออกเป็นหน่วยการเรียนรู้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ สังเกตนะครับ แล้วก็การ จัดเนื้อหา นะครับ สำหรับเครื่องมือที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือตัวหัวข้อแล้วก็เนื้อหา เริ่มต้นนะครับ เรามาดูที่หัวข้อ นะครับ หัวข้อเนี่ยนะครับก็เหมือนหน่วยการเรียนรู้นะครับเรามาลองสร้างหัวข้อดู นะครับ กดไปที่หัวข้อนะครับ แล้วก็เพิ่มหัวข้อ สมมุติว่าวิชาคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ย มันมีหน่วยที่ 1 ก็คือ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เป็นวิชาที่สมมุติขึ้นนะครับ เพิ่ม นะครับมาแล้วครับ อันนี้ก็คือหัวข้อนะครับ ผมอยากจะสร้างหัวข้ออีกนะครับ ผมก็มากดหัวข้ออีกนะครับ หน่วยที่2นะครับ ประเภทของคอมพิวเตอร์นะครับ เพิ่ม นะครับ เราสามารถ สลับหน่วยการเรียนรู้ได้นะครับ หรือสลับหัวข้อได้โดยการคลิกที่หัวข้อค้างไว้แล้วก็ลากนะครับ หรือจะแก้ไขหัวข้อ นะครับ โดยการคลิกที่จุด3จุดนะครับ ท้ายหัวข้อแล้วก็เลือกเปลี่ยนชื่อหรือ ลบหัวข้อนะครับ ก็ลบได้เช่นกัน หรือคัดลอกลิงก์นะครับ ที่มายังหัวข้อนี้นะครับ แล้วลองไป วางลิงก์ดูนะครับ แล้วกดดูนะครับ นะครับ หัวข้อที่ 1 หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ เราสามารถคัดลอกลิงก์ของหัวข้อนั้นได้นะเพื่อส่งให้ผู้เรียน นะครับ อันนี้ก็คือการสร้างหัวข้อนะครับ ที่มาดูอีกนะครับ เนื้อหา ก็คือการสร้างเนื้อหาในแต่ละหน่วยการเรียนรู้นะครับ เนื้อหาจะคล้ายๆกับการใช้งานในหน้า stream นะครับ เนื้อหานะครับ เมื่อเรากดสร้างเนื้อหาเนี่ย เราสามารถตั้งชื่อเนื้อหาที่เราจะโพสต์นะครับ เช่น ผมจะโพสต์เนื้อหาเกี่ยวกับ หลัก การทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ เราใส่หัวข้อไปนะครับ คำอธิบายก็คืออธิบายเกี่ยวกับเนื้อหานี้นะครับ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ นะครับ ให้นักเรียน ตั้งใจศึกษา นะครับให้นักเรียนตั้งใจศึกษานะครับส่วน เนื้อหาเนี่ย เมื่อเราใส่ชื่อใส่คำอธิบายเสร็จแล้วว่าเราต้องการ ให้นักเรียนเข้าใจอะไรเกี่ยวกับเนื้อหานี้หรือต้องการนักเรียนทำอะไรเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะโพสต์นะครับแล้วก็มาเพิ่ม นะครับสื่อหรือเนื้อหาครับว่าเนื้อหาของเราเนี่ยอยู่ไหนนะครับอยู่ใน Google Drive หรืออยู่ในลิงก์หรือเราจะแนบเป็นไฟล์หรือเนื้อหาของเราเนี่ยอยู่ใน YouTube นะครับ สมมุติว่าเนื้อหาของเราเนี่ยเราจะแนบเป็น ไฟล์ YouTube นะครับ ผมก็ไปหาลิงก์ YouTube มา หลักการทำงานนะครับ ได้มาแล้วนะครับก๊อปมาเลย
สวัสดีค่ะน้องๆ
นะครับเราคัดลอกลิงก์มาเสร็จแล้วนะครับเราก็เอามาใส่ใน URL นะครับ ซึ่ง เราไม่ได้กำหนดนะครับว่าเนื้อหาเนี่ยจะมาจากไหนนะครับก็คือมันมาได้จาก4ช่องทางนี้นะครับเราสามารถเพิ่มได้มากกว่า1อย่างก็ได้นะครับหรือเพิ่มไฟล์ที่มันเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรามีไฟล์ Word หรือไฟล์ PDF อะไรก็ตามนะครับที่เราอยากจะแชร์ให้นักเรียนนะครับเราก็ ไปหาไฟล์นั้นมานะครับ ผมหาไฟล์ก่อนนะครับ นะครับ แล้วกดอัปโหลดนะครับ อันนี้ก็คือเราตั้งชื่อเนื้อหาเสร็จนะครับใส่คำอธิบายเกี่ยวกับเนื้อหานี้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับแล้วก็แนบสื่อ ตัวเนื้อหาที่เป็นตัวสื่อนะครับทีนี้เราจะโพสให้ใครเราก็มาเลือกครับว่าจะโพสต์ไว้ใน 6/1 หรือ 6/2 หรือโพสต์ทั้ง2ห้องนะครับหรือโพสต์ไว้ใน 6/1 ก่อนแล้วค่อยไปใช้ซ้ำในอีกห้องหนึ่งนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับจะโพสต์ให้ใครดูบ้างนะครับเราก็เลือกเอา นะครับทีนี้มาดูหัวข้อนะครับเราจะโพสต์งานนี้ไว้ในหัวข้อไหนนะครับ เราจะโพสต์งานนี้ไว้ในหัวข้อไหนเราก็มาเลือกหัวข้อนะครับก็คือหัวข้อที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ นะครับ เราโพสต์ไว้ในหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเราไม่ได้เลือกหัวข้อนะครับตอนที่เรากดโพสต์เนี่ย นะครับตอนที่เรากดโพสต์โดยไม่เลือกหัวข้อ นะครับ มันก็จะไปอยู่ข้างบนนะครับ ให้เราลากลงมาใส่ ลากลงมาใส่หัวข้อนะครับ เห็นไหมครับ หรือถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนหัวข้อเราก็ลากเปลี่ยนได้นะครับ ง่ายมากเลย นะครับ การทำหัวข้อแล้วก็แบ่งหัวข้อแบบนี้นะครับจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยไม่สับสนนะครับว่า เนื้อหาไหนอยู่ในหัวข้อไหนนะครับทำให้เราสามารถจัดการเรียนรู้ได้ดีขึ้น นะครับหรือเราจะแก้ไขเราก็มากดแก้ไขที่เดิมครับ3จุด นะครับแก้ไขจะเปลี่ยนหัวข้อไหมนะครับจะมาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ บันทึกนะครับ ทีนี้โพสต์งานเสร็จแล้วนะครับเราสามารถสร้างโพสต์เนื้อหาเสร็จแล้วเราสามารถสร้างเนื้อหาเพิ่มได้นะครับสมมุติว่าหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยเรามี ใบความรู้หรือเนื้อหาหลายหลายอันนะครับหลายหลายตอนนะครับแล้วก็เพิ่ม เนื้อหาอีกนะครับ ของหน่วยความจำ หลักนะครับ แล้วก็เพิ่ม ผมก็ไปหา YouTube มาเหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับหน่วยความจำหลักนะครับ อันนี้ทด แล้วก็เพิ่มนะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อนะครับเลือกว่าจะโพสให้ใครนะครับ เราก็เลือกหัวข้อที่1เหมือนกันนะครับแล้วก็กดโพสต์ นะครับ ในตัวของ เนื้อหาเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนการใช้งานในหน้า stream นะครับเหมือนการใช้งานในหน้า stream นะครับว่าเราจะโพสต์อะไรให้นักเรียนบ้างนะครับแต่มันจะอยู่ในงานของชั้นเรียนโดยการจัดเป็นลำดับหมวดหมู่อย่างชัดเจน นะครับเวลานักเรียนเข้ามาเรียนเนี่ย นะครับสมมุติว่าผมเป็นนักเรียนนะครับ นักเรียนเข้ามาที่งานของชั้นเรียนนะครับ มันก็จะมีอยู่เห็นไหมครับ นะครับหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีเนื้อหาอยู่ข้างใน2อันนะครับทำไมหัวข้อที่2ยังไม่ขึ้น นะครับเพราะหัวข้อที่2ของเราเนี่ยยังไม่ได้มีการโพสต์เนื้อหาหรือว่างานอะไรลงไปนะครับนักเรียนก็เลยเห็นแค่หัวข้อที่1นะครับ ทีนี้ นะครับกลับมาที่ หน้าของคุณครูนะครับ พอเราโพสต์ลงไปเนี่ยนะครับมันก็จะไปแจ้งที่หน้า stream นะครับว่า มีการโพสต์อะไรลงไปในงานของชั้นเรียนบ้างนะครับอย่างนี้เขาบอกว่าบุญชูกระชอดนอกโพสต์เนื้อหาใหม่แล้ว หลักการทำงานของหน่วยความจำหลักเนี่ยครับโพสต์ตอนไหนนะครับนักเรียนก็จะรู้ นะครับลองไปดูในหน้า stream นะครับนี่ครับ นักเรียนก็จะเห็นนะครับว่าเราโพสต์อะไรเขาจะคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เข้ามาดูสื่อที่เราโพสต์ไว้นะครับ สมมุติผมเป็นนักเรียนนะครับผมมาที่หน้าของชั้นเรียนมาที่งานของชั้นเรียนนะครับนี่ครับเขาสามารถกดดูได้นะครับ กดเล่นวิดีโอนะครับ
ประเภท
หรือถ้าเป็นสื่ออย่างอื่นนะครับเช่นอันเนี้ย นะครับ ผม มีไฟล์ Word นะครับ เนี่ยครับนักเรียนก็เข้ามาดูได้ นะครับ เข้ามาดูงานได้เข้ามาดูเนื้อหาที่เราโพสต์ให้ได้นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานในหน้างานของชั้นเรียนนะครับในส่วนของการสร้างหัวข้อแล้วก็ การใช้เนื้อหานะครับซึ่ง อันนี้เราโพสต์แค่ห้องเดียวนะครับก็คือห้อง 6/1 นะครับสมมุติว่าเราจะใช้ในห้อง 6/2 ด้วยเนี่ยเราสามารถใช้โพสต์ซ้ำได้นะครับก็คือการสร้างแล้วก็ใช้โพสต์ซ้ำ นะครับเหมือนกับในหน้า stream นะครับที่คลิปที่แล้วเรามาใช้โพสต์ซ้ำ นะครับ การใช้โพสต์ซ้ำก็คือไปที่หน้าที่ต้องการโพสต์นะครับ ไปที่ห้องที่ต้องการโพสต์ นะครับก็คือ 6/2 นะครับแล้วก็ไปที่งานของชั้นเรียนนะครับโพสต์ซ้ำมันจะแยกกับหน้าของ stream นะครับ แล้วก็ไปที่สร้างนะครับเลือกใช้โพสต์ซ้ำนะครับเราจะใช้งานแล้วก็หัวข้อที่มันเหมือนกับ ของห้อง 6/1 นะครับเราก็เลือกไปที่ห้อง 6/1 นะครับถ้าของใครที่พอกดใช้ซ้ำแล้วขึ้นมาในนี้นะครับระวังดีๆนะครับเผื่อมันเข้าไปห้องอื่นนะครับถ้าเราทำมาหลายห้องเนี่ยนะครับให้เรากดกลับไปดูนะครับแล้วก็กดเลือกห้อง 6/1 นะครับ ผมเลือกหลักการทำงานนะครับ แล้วกดใช้ซ้ำนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราแก้ไขนะครับแล้วเราก็กดโพสต์นะครับ สังเกตว่าผมโพสต์แค่งานเนี่ยตัวหัวข้อมันมาด้วย นะก็คือมันจะดึงหัวข้อมาด้วยอยู่แล้ว นะครับ อันนี้คือการใช้งานในส่วนของ หัวข้อกับเนื้อหาแล้วก็การใช้โพสซ้ำ นะครับส่วนคำถาม นะครับ คำถามก็คือการสร้างคำถามในชั้นเรียนนะครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับจะพูดเกี่ยวกับคำถามแล้วก็การตรวจให้คะแนนคำถามด้วยนะครับว่าตรวจให้คะแนนยังไง นะครับนักเรียนสามารถตอบคำถามเราได้ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับหรือกดติดตามเพื่อ รับข้อมูลการอัปเดตวิดีโอจากผมเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ